โอเคครับวันนี้พบกับช่องเพ้นซิ่งวิ่งทุกโลนะวันนี้แบบว่า ได้ลูกค้ามาแบบว่าส่งทำนะ รุ่น Yamaha Aerox NMAX นะ ใส่ด้วยกันได้นะ โอเค วันนี้ รถนี่น่าจะหลายหมื่นโลแน่นอนนะแบบว่า โดยคร่าวๆว่า 3-4 หมื่นโลอะโดยคร่าวๆแล้วกัน องศาเสียไปแล้วอะ คือแบบว่า ใช้จนองศาเสียเนี่ยเขาก็ใช้ก็โหดอยู่นะ เนี่ยมีเต็มเลย ใช้แบบว่าบิดหมดปอกอะนะ มีเท่าไหร่ก็บิดหมดอะนะ ถ้าอยากส่งทำมาก็ชัวร์สุดก็คือแบบเราก็เป็นชามแท้เนาะเป็นรถของเจ้าของโดยตรงเลย ไม่ใช่แบบชาม CNC แบบว่า เป็นแบบว่า CNC เงาแบบคนละอย่างอะเราก็เนื้อสัมผัสเราก็จับดูเราก็รู้เลยว่าชาม CNC เป็นยังไง แล้วก็ชามแท้เป็นยังไง ชามแท้ก็จะหนักนะหนักๆโอเค ดูร่องดูร่องมันอะ ดูร่อง องศามันเนาะมันก็สึกแล้วแหละเห็นปะ อยู่ตรงเนี้ยนะเนี่ย มันจะมีรอยนูนๆมาน่าจะเห็นอยู่ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน มาปุ๊บแล้วก็แบบ สายพานกินน่ะพูดง่ายๆว่าสายพานกินจนแบบว่า ทุกวันทุกวันก็เรียบร้อย เสีย พอช่วงต้นก็ออกมาดีแหละ พอช่วงปลายปุ๊บฟรีทิ้งเลย เพราะว่าองศามันเพี้ยนไปแล้วเสียไปแล้ว แล้วก็รถก็จะปลายจะวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ดี ก็ต้องมาทำองศาใหม่ ถ้าอย่างนี้ก็ ถ้าอยากชัวร์อยากแม่นน่ะ ส่งชามแบบว่ามีสภาพแบบร้อยๆหน่อย 90% อย่างเงี้ยอันนี้ประเมินก็ประมาณสัก 70% 60% อย่างเงี้ย เพราะว่ามันมีร่องเสียองศาปลายเสียก็ถ้าเรายิ่งกึงมันก็ต้องแบบบางอะตามให้องศาที่หายไปช่วงปลายหายไป แล้วชามดู ที่ทำไมถึงแบบอยากได้ชามเดิมๆอะ แบบว่าสภาพดีๆเพราะว่าเนื้อมันบางเห็นปะเนื้อตรงเนี้ยมันบางมาก นะเดี๋ยวลองดูใบนี้ ดูดิ ถึงมิลเปล่าไม่รู้เนี่ย ดูดิ มันบางจริงๆ แบบบางจัดอะอยากได้ถ้าจะใครจะส่งทำอะถ้ามีชามแต่งผมไม่รับทำนะ แต่รับทำชามเดิมเท่านั้น รับทำแต่ชามเดิม แล้วขูดร่องก็ขอร่องเดิมๆด้วย เพราะว่าจะไปขูดด้วยมิลลิ่ง เพราะว่าใครขูดมาแล้วก็คือแบบเหมือนขูดมือแล้วไปขูดต่อแล้วมันจะเสีย มันจะแบบขูดยากด้วย นะ แล้วก็จะเป็นตามนี้นะ ขอแบบเดิมๆ ของแท้ โอเค เดี๋ยวเราจะปรับองศา แล้วก็บอกไอ้คนนี้บอกว่าอะไรนะ น้ำหนัก80โล เดี๋ยวรู้เรื่องนะ โอเค ว่าจะ ทำแล้วออกมาเป็นไงเดี๋ยวเราเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งโอเค เราก็ปรับองศามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่เราก็ปรับองศามาแล้วเรียบร้อย แล้วก็ล้างชามมาให้นิดหน่อยนะพอ สวยๆ พอได้จากดำๆนะโอเค แล้วก็ น้ำหนัก ก็100 โลเหมือนเดิมเราก็ปรับองศาตามสเปคของ คนอ้วนนะแล้วก็ดูเนื้อมันก็ยังหนาเหมือนเดิมนะนี่เห็นปะ เนื้อมันก็ยังหนาเหมือนเดิม นี่ปรับองศาบอกเลยใส่แล้วแรงแน่นอนใส่แล้วดีกว่าเดิมแน่นอน แล้วก็เราจะไม่ได้แบบว่า กึงอันนี้ให้เงาเหมือนคนอื่นนะก็จะเป็นเก็บทรงเดิม ไวทัสเราก็เก็บทรงเดิมไว้เพื่อระบายความร้อนได้ดีเหมือนเดิมตรงเราก็จะหลักแค่ปรับองศาขูดร่องแค่นี้เองแล้วเดี๋ยวเราจะไปขูดร่องกัน นะเนี่ยดู เนื้อขูดร่องก็จะมีแค่ประมาณนี้นะโอเค เดี๋ยวเราไปขูดร่องกันเลย เราก็จะมาขูดร่องนะ เครื่องมิลลิ่ง แล้วก็จะแบบ ปรับองศาเนี่ยเราก็มีการปรับองศาแล้วก็หมุนอย่างเงี้ยเลย ก็จะได้มาตรฐานนะเดี๋ยวเราก็จะมาขูดร่องกันเลยว่างานจะออกมาประมาณไหนนะโอเค แล้วก็ขูดร่องปรับองศาอันนี้คือเสร็จแล้วเสร็จทุกอย่างละโอเคแล้วก็เราก็จะเตรียมส่งกลับนะให้ลูกค้าได้ลอง อ่ะโอเคเราจะบอกว่า ขูดร่องเราก็จะขูดทุกร่องเลยครับ ดูจะแตกต่างจากเดิมเยอะเลย จะเข้ากันหมดเลย ทุกร่องเป็นงานสวยๆเนียนๆนะส่งมาทำได้ราคานี้ก็ประมาณครับ500ส่งทำนะส่งทำ500แต่ไม่มีเม็ดนะแต่ราคานี้ก็พร้อมส่งกลับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปวิ่งกันว่าลูกค้าจะส่งงานที่เท่าไหร่นะโอเค ถ้าใครสนใจอยาก ส่งชามมาทำ รับทำทุกรุ่นน่ะ จะไม่ว่าจะรุ่นอะไรอ่ะรับทำหมดทุกรุ่นเลยราคาค่อยมาคุยกันในแชทนะในเพจ เพ้นซิ่งวิ่งทุกโลนะโอเคเข้ามาทักมาคุยได้ว่าราคา ส่งไอราคาทำเท่าไหร่แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe ด้วยแล้วก็อย่าลืมว่าน้ำหนักคนนี้100 โลประมาณ100 โลก็มี กล่องอ่ะกล่องหลังอ่ะเขาเรียกว่าพวกวิ่งฟู้ดวิ่งแก๊ปอ่ะประมาณนั้นแหละโอเค